ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
โทนบางแค FC วันนี้ เราจะพาทุกท่านไปติดตามกับเรื่องราวของตะกรุด เครื่องรางวัตถุมงคลอีกหนึ่งประเภท ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ซึ่งเรานำมาให้ได้ติดตามรับชมกันถึง ห้า รุ่น ห้า พระเกจิ โดยจะมีของพระเกจิท่านใด และเป็นแบบไหนไปติดตามรับชมกันครับ เราเริ่มต้นกันกับอันดับที่หนึ่ง สุดยอดตะกรุดไม้รวกแห่งเมืองนครปฐมกันก่อนเลย ซึ่งต้องบอกว่าตะกรุดชนิดนี้เป็นที่รู้กันว่าดุและเฮี้ยนที่สุด นั่นก็คือ ตะกรุดไม้ลวกหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐม ตะกรุดไม้รวกของหลวงพ่อทา มีการถักเชือกอย่างพิถีพิถัน มีพิรอดด้านบน ด้านในเป็นไม้ไผ่ แล้วบรรจุใบลานลงพระยันอยู่ข้างใน ซึ่งหลวงพ่อทาจะเขียนพระยันลงบนใบลานด้วยตัวท่านเอง ส่วนใหญ่ยันที่เขียนจะเน้นไปทางมหาอุดโดยตรง และจะมีการบรรจุผงพุทธคุณที่ด้านในและก็จุ่มรัก ด้านพุทธคุณ โดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี กันคุณไสยเสนียดจันไร และพยันตรายทั้งปวง เป็นที่นิยมของนักสะสมกันมาก โดยเรียกตะกรุดนี้กันว่า ตะกรุดหยุดมัจจุราช ชิ้นที่สอง เป็นตะกรุดเครื่องราง ที่ทหารไทยพกติดตัวออกรบ จนได้รับการขนานนามจากฝรั่งว่าเป็นทหารผี นั่นก็คือ ตะกรุดมหาปราบหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงคราม ตะกรุดมหาปราบหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม มีขนาดความยาว แปด นิ้ว ลงรักปิดทอง ตะกรุดมหาปราบของท่าน เป็นหนึ่งในสุดยอดตะกรุดเมืองไทย ตะกรุดมหาปราบของท่านกล่าวกันว่า เป็นตำรับวิชามหาปราบที่มีฤทธานุภาพสูงมาก ผู้ใดที่มีไว้บูชา จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง มีไว้จะไม่ตายโหง เป็นคงกระพันชาตรี หนุนดวงชะตามิให้ตกต่ำแม้ยามมีอันตราย จะบังเกิดลางสังหรณ์ให้รู้ก่อนล่วงหน้า ศัตรูที่คิดร้ายจะแพ้ภัย จะบังเกิดเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นที่รักให้กับหญิงชายทั้งหลาย พุทธคุณครบครอบจักรวาล ซึ่งหลวงพ่อคงนับว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดเกจิคณาจารย์ ผู้เรืองเวทอีกท่านหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียว ชิ้นที่สาม ตะกรุดใบลานบางปืน หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อแก้วเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องตะกรุดที่ทำจากใบลาน รวมทั้งเหรียญพยัญและลูกอมมีผู้นิยมกันมาก เลื่องลือกันว่า โดดเด่นด้านคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ ปัจจุบันวัตถุมงคลแต่ละอย่างล้วนมีราคาแพงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตะกรุดใบลาน ที่หลวงพ่อเจาะจงทำให้กับบรรดาลูกศิษย์และญาติโยมที่ใกล้ชิดที่เคารพนับถือท่านเป็นการเฉพาะ ตะกรุดของท่านจะยึดเอาใบลานเป็นหลักในการทำ โดยท่านเจาะจงจะต้องนำมาจากต้นตาลที่ขึ้นอยู่ที่ปากคลองบางปืนเท่านั้น เพราะสาเหตุที่ต้องใช้ใบลานปากคลองบางปืน หลวงพ่อแก้วบอกว่า เพราะชื่อบางปืนที่กร่อนเป็นบางปืน ให้ความหมายในการข่มนาม ใช้ชื่อในการสะกดลงอักขระเลขยันต์ เพื่อบ่งบอกให้เทพเทวดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าของของท่านใช้ดีทางไหน เป็นอุปเทในการลงวิชาอาคมอันเป็นเคล็ดลับของการลงเครื่องรางของขลังประการหนึ่ง นั่นก็คือการข่มนามแจ้งเทพในสมัยนั้น ดงใบลานของบางปืน การคมนาคมลำบากยากยิ่ง ไม่ง่ายเหมือนอย่างสมัยนี้ เมื่อท่านสั่งลูกศิษย์ให้เดินทางไปตัดใบลานจากบ้านบางปืน มักมีผู้ถามหลวงพ่อว่า ทำไมถึงต้องไปเอาไกลขนาดนั้น หลวงพ่อจะตอบว่า อยากจะได้ของดีก็ต้องรีบไปเอา ไกลแค่ไหน ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ของดี ตะกรุดใบลานบางปืนของหลวงพ่อแก้ว จะพันด้วยด้ายสายสิญจน์ มิใช่การถักลาย การพันแบบนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า หลวงพ่อจะพันด้วยตัวท่านเอง ระหว่างการพันด้าย ท่านจะบริกรรมคาถาไปด้วย ให้สังเกตจะเป็นการพันแบบง่ายๆ แล้วจึงนำมาจุ่มรักในภายหลัง ชิ้นที่สี่ ตะกรุดหลวงพ่อกันวัดพระญาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตะกรุดที่ปลูกเสกโดยหลวงพ่อกลั่นมีอยู่หลายรุ่น ส่วนมากท่านจะสร้างตะกรุดจากทองแดงและตะกั่ว แต่ละรุ่นล้วนมากด้วยประสบการณ์ จนเป็นที่เล่าขานกันมาปากต่อปาก ว่ากันว่าตะกรุดของหลวงพ่อกลั่นโดดเด่นทางด้านอยู่ยงคงกระพัน เนื่องจากท่านมีวิชาชาตรีหรือวิชาลูกเบา ที่ไม่ต้องสักยันต์ลงไปในผิวหนัง แต่ใช้วิธีการชักยันต์เข้าตัว ซึ่งความอัศจรรย์ของวิชานี้ หากใครก็ตามที่จะมาทำร้ายโดยการใช้สิ่งของที่มีน้ำหนักมากมาทุ่มลงบนตัว คนที่มีวิชาลูกเบา จะรู้สึกเหมือนของชิ้นนั้นเป็นของเบา ทำให้ไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆ ด้วยเหตุที่ท่านมีความเชี่ยวชาญในวิชาอยู่ยงคงกระพัน ทำให้การสร้างตะกรุดของท่านโดยส่วนมาก จะโดดเด่นในอานุภาพอยู่ยงคงกระพันเป็นหลัก ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของชายชาตรีในสมัยก่อน ที่ปรารถนาอยากบูชาตะกรุดไว้เพื่อป้องกันตัว ให้แคล้วคลาดจากอันตรายหรือคมหอกคมดาบของผู้ที่ไม่หวังดีเข้ามาทิ่มแทงเนื้อหนังก็ไม่ทำให้ระคายผิว ชายหนุ่มในสมัยนั้นจึงพกพาเครื่องรางตะกรุดของหลวงพ่อกลั่นเป็นจำนวนมาก เพราะหากมีตะกรุดหลวงพ่อกลั่นแล้ว จะเดินทางไปที่ไหนก็เกิดความสบายใจ และมั่นใจในความปลอดภัยของตนเอง และชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ห้า ตะกรุดมงกุฎพระพุทธเจ้าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ตะกรุดของท่านเจ้าคุณเฒ่าวัดหนัง หรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง สุดยอดความหายาก เป็นตะกรุดที่ลงยันต์มงกุฎพระพุทธเจ้า ขนาดสาลิกา พอกผงลงรัก ถักเชือก ตามประวัติการสร้างตะกรุดเงิน และตะกรุดทองของท่านเจ้าคุณเฒ่า ท่านจะทำแจกเฉพาะชั้นกษัตริย์ เจ้าขุนมูลนาย หรือพวกข้าราชบริพารในพระองค์ที่ตามเสด็จเท่านั้น เหตุเพราะท่านเจ้าขุนมูลนายเหล่านี้ เอาแผ่นทองคำและแผ่นเงินมาถวาย ให้ท่านช่วยทำตะกรุดให้ แบบเราๆคนชั้นสามัญชนไม่มีสิทธิ์ ตะกรุดดอกนี้เป็นตะกรุดสาริกาเนื้อเงิน พอกผงลงรักถักเชือกยุคต้นๆ ให้สังเกตถึงความแห้ง กับเส้นเชือกที่แห้งกรอบจนเกือบจะกลายเป็นไม้ และรักจะเป็นรักจีนแห้งเงาแตกเป็นเกล็ด สมกลับเป็นรักเก่าอายุหนึ่งร้อยปี ที่ชี้ให้เห็นแบบง่ายๆว่าเป็นตะกรุดยุคแรกของท่าน ตะกรุดสาริกาดอกนี้มีความเล็กก็คือ มีขนาดเพียงหนึ่งนิ้วห้าหุน พอกผงลงรักเก่าอายุหนึ่งร้อยปี ความเก่าตามอายุรักและเส้นเชือก ตะกรุดของท่านจะลงด้วยอักขระยันต์มงกุฎพระพุทธเจ้า จึงนิยมเรียกและมีชื่อว่าตะกรุดมงกุฎพระพุทธเจ้า อันเป็นอักขระยันต์ชั้นสูง มีอำนาจที่วิเศษยิ่ง หาประมาณค่าเปรียบเทียบมิได้ มีอานุภาพครอบจักรวาล ผู้ที่จะทำและสำเร็จอักขระยันต์ชั้นสูงนี้ได้นั้น จะต้องเป็นพระเวทยาจารย์ที่เชี่ยวชาญ และมีญาณวิเศษขั้นสูงเท่านั้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงเรื่องราวบางส่วนของตะกรุด เครื่องราง วัตถุมงคล ที่เราได้หยิบยกนำมาเสนอให้ได้รับชมกันนะครับ ซึ่งตะกรุดที่ได้รับความนิยมของพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังของเมืองไทยยังมีอยู่อีกมากมาย ทางทีมงานจะค่อยๆนำมาเสนอให้ได้รับชมกันในโอกาสต่อไป สำหรับใครที่มีพระเครื่องหรือเครื่องรางวัตถุมงคลอย่างที่เราได้นำเสนอไปนั้น อยากที่จะให้เช่าบูชา ก็สามารถส่งรูปพระของท่าน พร้อมด้วยเบอร์โทรมาได้ที่ Line แอทไซน์ โทน แปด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  ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย ส่วนในครั้งหน้าจะมีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลรุ่นไหนมานำเสนอให้ได้รับชมกัน ต้องคอยติดตามกันต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ผลิตรายการโดย T-Amulet Studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์สอง เก้าห้าสาม ห้าห้าแปดเจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์แปดเจ็ด สามสี่เก้า หกศูนย์สองแปด